ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เธอแน่มาก นางงามใจเด็ด โผล่ร่วมม็อบคนเดียว จากกรณีกลุ่มราษฎรไปประกาศนัดชุมนุมกันที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ ซึ่งการชุมนุมครั้งนี้จะยกระดับชุมนุมให้ทุกคนเตรียมสีมาคนละกระป๋องเพื่อแสดงสัญลักษณ์ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมเปลี่ยนชื่อมาเป็นราษฎรประสงค์ ซึ่งเมื่อถึงเวลานัดหมายพบว่ามีผู้ชุมนุมเดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้าที่แกนนำจะประกาศยุติชุมนุมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ทวิตรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอเชอเอม ชยาธนุช สอนทัศน์ อดีตผู้เข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand 2020 ขณะเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มราษฎรที่สี่แยกราชประสงค์ และได้ตอบคำถามสำหรับผู้ที่บอกว่าตัวเองเป็นกลางในสถานการณ์การชุมนุมครั้งนี้ เชอเอมตอบคำถามว่ามันอาจจะแปลว่าคุณดูข่าวไม่มากพอ อาจจะดูแค่อมรินทร์หรืออะไรสักอย่าง คือดิฉันก็เคยไปออกรายการอมรินทร์และดิฉันก็เคยไปออกเนชั่น และดิฉันคิดว่าเรามีเสรีภาพทางสื่อ เราจะไปออกช่องไหนที่ไหนก็ได้ ตราบใดที่หลักการและจุดยืนของเราพูดเหมือนเดิม เชอเอมกล่าวต่อว่าอยากให้ลองเสพสื่ออีกฝั่งดูบ้าง มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าสมมติมันไม่สำคัญจริงๆ มันคงไม่มีคนเป็นหมื่นเป็นแสนออกมาหรอก 100,000 เท่ากับ 69 ล้านคนมันอาจจะดูน้อย แต่ความจริงแล้วมันเยอะใช่ไหม คุณเคยคิดไหมว่า1ต่อแสนมันคือเท่าไหร่ ลองคิดดูก็แล้วกันจะได้เข้าใจ เพราะว่าเอมเคยเสียใจที่สุด คือเอมไม่ได้ไปชุมนุมของคนเสื้อแดง เอมก็ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง กว่าที่เอมจะรู้ความจริงมันเป็นยังไงมันก็ช้าไปแล้ว บางทีคุณอาจจะเสียใจในอนาคตก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจเพื่อชีวิตของตัวเอง บอกไม่ได้หรอกค่ะว่าอีก 10 ปี 20 ปีมันจะถูกหรือผิด แต่ก็ดีกว่าเฉย เพราะว่าถ้าเฉยเมื่อไหร่ คือคุณทิ้งสิทธิ์ที่คุณทำได้วันนี้ไปแล้ว เชอเอมกล่าว